แบม ไพลินยอมรับตั้งครรภ์ขอสละตำแหน่งมิสแกรนด์ระนอง สองพันยี่สิบสี่ แบม ไพลินวงศาแถลงข่าว ยอมรับตั้งครรภ์เตรียมตัวเป็นคุณแม่ ทำให้ไม่สามารถเข้าร่วมประกวดได้ ขอสละตำแหน่งมิสแกรนด์ระนอง สองพันยี่สิบสี่ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายแต่ก็น่ายินดีในเวลาเดียวกัน สำหรับนักร้องสาวชื่อดัง แบม ไพลิน ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ระนอง สองพันยี่สิบสี่ ที่ได้ออกมาประกาศขอสละตำแหน่งมิสแกรนด์ระนอง สองพันยี่สิบสี่ งานนี้ทำเอาแฟนนางงามหลายคนถึงกับตกใจ และต่างเสียดายไปตามๆกัน เพราะเป็นอีกหนึ่งนางงามที่พร้อมทั้งความสวยและความสามารถ ล่าสุด แบม ไพลินพร้อมด้วยนิติพงษ์แก้วมณี พีดีของมิสแกรนด์ระนอง แถลงการสละตำแหน่ง โดยสาเหตุที่เธอขอสละตำแหน่งมิสแกรนด์ระนอง สองพันยี่สิบสี่ เป็นเพราะเตรียมตัวที่จะเป็นว่าที่คุณแม่ ตอนนี้กำลังตั้งครรภ์ มีอีกหนึ่งชีวิตที่จะลืมตาดูโลก ซึ่งผู้ที่เข้ามารับตำแหน่งมิสแกรนด์ระนองคนใหม่ คือก๋อมแก๋มณัฐวิการ พฤกษ์อมรกุล